ปู่หมดหรือยังที่พันเกินนิดเดียวเองไม่กี่องค์เลยกลัวไม่พอ
ในย่ามปู่เหรอ
หมดหรือยังปู่เหรียญปู่เนี่ย
ในย่ามปู่
เหรียญ
เหลือแค่2เหรียญ
รุ่น
รุ่นกายทิพย์
โอ้รุ่นกายทิพย์เหลือแค่สองเหรียญ
กายทิพย์
เหลือแค่2เหรียญเท่านั้นในย่าม
อ๋อ
เหลือหมดแล้วไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
เหลือแค่2เหรียญแค่นั้นเอง
โอ้ครับ
2เหรียญสุดท้าย
สองเหรียญสุดท้าย
2 2อะไรเนี่ย
สองสอง <laughs> ปู่ไม่ให้ใครแล้วสองเหรียญสุดท้าย
สองเหรียญสองเหรียญสุดท้าย
คืออยู่กับทิศพันธ์ ช่องขุมทรัพย์พญานาคกับมณี channel น่าจะเหลือไม่ถึง5-6อันมั้ง6องค์มั้ง
หมดจะหมดแล้วปู่ก็เลย
จ้ะจะ
จะ
ถามต่อ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
กลัวไม่พอก็เลยถามดูก่อน
เพราะว่า อยู่กับปู่แค่2องค์แค่นั้น2 องค์จริงๆ
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีแล้ว
สององค์เหมือนหลวงเหมือนปู่ฝันกับหลวงปู่สวงหลวงปู่มือมีสององค์
บริจาคมาตลอด
มี2องค์ก็เลยต้องเก็บไว้2
ต้องเก็บไว้สองอ๋อ
ก็ต้องเก็บไว้2เอา2เก็บไว้
เอาสองเก็บไว้ อ๋อ เอ๊ะปู่ถวาย สี่ไหมหรือว่า ตามศรัทธา
ถ้าถวายเขา1อัน ปู่จะมีเหรียญพิเศษให้
เหรียญพิเศษให้
เหรียญพิเศษให้จริงๆ
ครับ
รอดูว่าเหรียญอะไรคือพิเศษรอเปิดทีหลัง
อ๋อ ครับปู่จะมีให้นะครับระฆังด้วยแล้วก็คล้องด้วย ปู่จะมีพิเศษให้
แล้วสำหรับคนเป็นเจ้าภาพ1อันนะ
หนึ่งอันนะครับจะพับ
1 อันนะ ถึงจะได้
ครับ ครับ
ซื้อแค่นั้นก็พอแล้ว36ตัวเดียว ถ้าจะซื้อ36
36
ถ้ามีขึ้นมีลงก็4626แต่เอาที่36เป็นหลัก
36เป็นหลัก ฝันว่าขับรถชนต้นกล้วย รถปูดีทะเบียนนะปู่
8636
8636
3686
3686ข้างหน้า36
ข้างหน้า 36 ข้างหลัง 86 36
36 ข้างหน้า 36
เอา 3686
86 ค่ะ
แค่นั้นแหละ ไม่ต้องอะไรมากหรอกถ้าถูกก็ถูก ถ้าไม่ถูกก็รองวดหน้าต่อไป
รองวดหน้าต่อไป
ยังมีอีกเสมอ
จ้า
เราอย่าไปท้อเราอย่าไปถอย นักสู้
ลงทุนมาตั้งเยอะนะปู่เนาะ
ย่อมมีบาดแผล ลงทุนมาเยอะลงทุนมาหลายปีแล้วเก็บคืนบ้าง
ปู่ต้องให้คืนบ้างแล้ว แล้วที่ปู่ปฏิบัติอยู่นี่เป็นไงบ้างที่ปู่ไม่คุยปิดวาจาแล้วไม่ฉันอะไรเลยเป็นไงบ้างปู่อันนี้เรา
ปู่จ้ะ
เจริญธรรมบารมี เศรษฐีช่องขุมทรัพย์พญานาค เศรษฐีมณี กลายเป็นเศรษฐี
สาธุ
งวดนี้แหละปู่ งวดนี้แหละจะเป็นเศรษฐี
วันนี้บ่ งวดนี้ให้เป็นเศรษฐีทุกคน ให้ร่ำรวยทุกคน ให้มีโชคมีลาภทุกคน อยากได้ก็ซื้อเอา
ไม่อยากได้ก็ไม่ต้องซื้อนะปู่เนาะ
วันนี้รวยไม่ใช่พรุ่งนี้รวยนะเพราะว่าพรุ่งนี้ไม่มีอยู่จริง ต้องรวยทุกวันวันนี้ต้องรวย ทำงานก็ขอให้รวยใช่ไหม
จ้ะ
ทำธุรกิจก็ขอให้รวยให้วันนี้รวยไม่ใช่พรุ่งนี้เพราะว่า ถึงพรุ่งนี้ทีไรก็ ไม่ถึงสักทีเดินไปไม่ถึงพรุ่งนี้สักทีถึงแต่วันนี้เองนอนหลับตื่นมาก็เป็นวันนี้ นะวันนี้รวย ใครที่ดูคลิปนี้ก็ขอให้รวย วันนี้และก็ทุกๆวัน
สาธุสาธุสาธุจ้า
สาธุ
นบีจังกี้
ครับ
นบีจังกี้
ปู่ปฏิบัติตั้งแต่วันที่28แล้วก็ปู่ไป FC ลูกศิษย์พระไปประเทศกัมพูชา
เพราะว่าปู่จะไปทำบุญ
อ๋อ
ที่นู่นปู่ก็เลยต้องไปดูก่อนแล้วก็จะลงไปดูอีก ลงไปตรวจพื้นที่อีก
ครับ
น่าจะอีกไม่กี่วัน
อันนี้ปู่ฝันด้วยหรือว่าเป็นนิมิตของการปฏิบัติที่ปู่ว่าเห็นปู่ว่าจะถวายของกับถวายระฆัง
หลวงปู่บอกต้องไปทำ
อ๋อหลวงปู่สวง
จำได้ไหมที่บอกว่า ให้ตายพร้อมกัน
อ๋อ
จากนั้นตอนนี้ปู่ก็เลยต้องทำกุศล ให้ถึงพร้อม ออยเตียนสรูล แล้วทีนี้เป็นการให้ทาน ทำนุบำรุงศาสนา เพราะว่าปู่ไปดูแล้วที่นู่นยังขาดอะไรอีกมากมายแม้แต่ไฟฟ้ายังไม่มีเลยยังจุดตะเกียงเลย
โอ้ที่
โบราณมาก
โบราณมาก
คือเป็นวัดที่จะบอกว่า กันดารก็มากมากมากกว่าบ้านเราอีกไฟฟ้ายังไม่มีใช้ ระฆังยังใช้จอบตี
โอ
อืม้
ขนาดนี้ปู่
ใช้กระทะรถยนต์ตีอ่ะแทนระฆังน่ะแทนค้องอ่ะ
โอ้
ค่ะ
หรือผานไถน่ะ
จ้ะ
นั่นแหละเขาใช้อันนั้นตีแทน งั้นปู่ไปดูแล้ว ก็เลย ปรารภกับลูกศิษย์ หลายๆคน ปู่จะไปทำบุญที่วัด ประเทศกัมพูชา21วัด
21วัด
21วัดไม่ใช่จะมา21บ่
21อ๋อ
ปู่พูดเล่นๆนะ
เวียก็มันแน่แต่ลูกเออเวียชอบมาตาม
คนเล่น 21 วัด
ชอบมาตามปากลูกตาใหญ่
ปากเลย เมนเตียนเอง
21วัด
21วัด
แล้วทีนี้ก็ มีระฆังหนึ่งใบใบใหญ่
อ๋อ
ใบใหญ่จะเอาไปไว้ที่หอระฆัง ที่นู่นมีวัดหนึ่งที่ทำหอระฆังเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีระฆัง ก็เลยจะไปถวายระฆัง แล้วก็ค้อง กว้างเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยเมตร20
เม็ด20
1 เมตร 20 เซน
1.20
20
โอ้น่าจะมาก่อนน้องปู่
1 เมตร
1 เมตร
20 เซน
1 เมตร
ทั้งหมด 21 อัน คือ 21 วัด
21 21 วัด
ฉะนั้นท่านใดที่รับชมดูอยู่ จะร่วมทำบุญอนุโมทนาของ เพื่อที่จะเอาไป ถวายวัด ที่ประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นบ้านกำเนิดบรรพบุรุษ ของหลวงปู่แล้วก็ ของปู่เอง เพราะว่าเราก็มีต้นกำเนิดมาจากนู่นติดเวียดนาม
โอ้ ติดเวียดนามอ๋อ
อันนี้จะลงไปใกล้เวียดนามเลยนะเขาเรียกว่า เขมรกรอมนครกรอม
อ๋อ
เกือบเวียดนามติดเวียดนาม
ติดเวียดนาม
ครั้งแรกเขมรเรือ เขมรกรอม ติดเวียดนาม เพราะฉะนั้นเป็น พื้นที่ที่ยังกันดารมากทีนี้ปู่ก็ปรารภว่าจะไป ถวายของ21วัด ทั้งหมดบุญใหญ่ในครั้งเดียวนะ21วัด ของเนี่ยอันละ 4,500 ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพเราก็จะเขียนชื่อใส่ของ1อัน
4,500
4,500 แล้วก็จะมีถวายข้าวสารด้วยถวายข้าวสารให้วัด ทั้ง21วัดเหมือนกัน
21 วัด
ก็กระสอบ
วัดละหนึ่งก็อ๋อครับ
ก็เราตั้งไว้ตอนนี้วัดละกระสอบแล้วก็คล้อง1อัน ฉะนั้นท่านใดที่จะร่วมบุญทำบุญข้าวสาร1กระสอบก็ได้ กระสอบน่าจะไม่เกิน 1,200 บาทต่อ1กระสอบ ไม่เกินนี้ ของก็อันละ 4,500 บาท ของ1อัน ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพ1อันก็ติดต่อมาทางที่ช่องขุมทรัพย์กับมณี channel ได้เลยหรือจะร่วมคนละ5 บาท10 บาท100ก็ได้ แล้วแต่ศรัทธา บุญใหญ่ในครั้งเดียว ทำที่ไหนก็ได้บุญ เพราะว่าปู่เล็งเห็นแถวนี้ก็มีเยอะแล้ว มีทุกวัดบางวัดมี 3-4 อัน เยอะแต่ที่นู่นไม่มีเลยยังใช้จอบตี
ค่ะกันดารเนาะปู่
จบ
ยังใช้จอบตียังใช้จอบตีแทนเลย
เป็นวัดที่กันดาร
ปู่ก็เลย อยากจะทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง เพราะว่า ถึงเวลาแล้วหลวงปู่บอกว่ารอตายพร้อมกันก็ไม่รู้ตายวันไหนดอก
ค่ะ
งั้นเราทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วก็ทำนุบำรุงศาสนา จะได้ ดึงคนเข้าวัด ในพื้นที่นั้นด้วย
ครับถ้าครบ21อันเมื่อไหร่ก็จะ
ก็จะไป
ไปเลย
เลยก็ 20ก็แค่21อันเท่านั้นนะ
ต้องรอให้ครบก่อน ไม่ให้เกิน
ไม่เกินแค่21อัน
ถ้าใครอยากเป็นเจ้าภาพก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนนะครับแค่21 อัน
โทรมาจองก่อนจะได้ลงรายชื่อไว้เพราะว่าปู่ต้องสั่งของนะเพราะว่ามันเยอะมันไม่ใช่น้อย
ค่ะ
21อันก็เยอะนะปู่นะ
ต้องสั่งอยู่ร้านเดียว21อัน
แล้วใครก็ปักชื่อให้ด้วยพร้อม
ใช่ ตอนนี้ก็มีติดต่อมาประมาณ4อันละ
4อันแล้วอ๋อ
ได้4อันละก็จะเหลือประมาณ10กว่าอัน
21เอามา4ก็จะเหลือ เท่าไหร่เหลือ
16
นะ
16ไม่ใช่ปะ
เนี่ย เมียนโอ้ยเมียนแต่อื้อ
7
21
16 17แบบปู่
16 17เหลือ17นะครับเหลือ17
เหลือแค่17อันถ้าใครจะจองมาก็ติดต่อได้เลยอันละ
เหลือ
4,500 หรือจะร่วมทำคนละ5บาท 10บาทคนละ
ข้าวสาร
ข้าวสาร
ค่ะ
100 200เดี๋ยวจะร่วมเจตนาทำบุญข้าวสารก็ได้ว่าที่นู่นอดอยากมากจริงๆ
ขาดแคลนนะปู่
ขาดแคลนมากปู่ไปเห็นแล้วสงสารเกิดความเมตนาเกิดความเมตตาขึ้น
ครับ
หลวงปู่บอกว่าจะต้องไปที่นู่นว่าบ้านเกิดหลวงปู่อยู่ที่นู่น
อ๋อหลวงปู่อยากให้ไป
หลวงปู่ใหญ่เรานี่แหละ
ครับหลวงปู่สวงนะครับ คุณผู้ชมโอ้ขนลุกแค่พูดอีกขนลุกเลยคองเนี่ยถ้าใครได้ถวายของ เสียงโด่งดังเสียงเพราะ ไม่มีอะไรเพราะเท่าเสียงคองและคองเสียงเพราะมาก เทวดานี่ชอบ เทพเทวดานี่ชอบเสียงคองเสียงระฆัง เพราะฟัง
ระฆังหนึ่งใบเท่านั้น
ระฆังเอาแค่หนึ่งใบ
ระฆังแค่หนึ่งใบ
ใบเท่าไหร่ปู่
ใบใหญ่ใบใหญ่น่าจะใบละ10,000 กว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ไม่เกิน 15,000 ใบใหญ่นะ
ใบใหญ่
แค่นั้นระฆังแค่อันเดียว
อันเดียว
ของ21อัน
ของ21อัน ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพ ระฆังก็ได้เลยหมื่นกว่าบาทนะครับเจ้าภาพเดียวเอาแค่คนเดียวนะครับ จองมาได้เลยแต่ถ้าไม่ทันก็เอาเป็นของ
ระฆังใน 15,000 ของใน 4,500 แค่นั้นระฆังมีแค่อันเดียว ของ21อันมาแล้ว4เหลือ17อันถ้าใครจะร่วม ถวายกับปู่ร่วมสร้างอานิสงส์กับปู่ทำนุบำรุงศาสนากับปู่ เพื่อให้ศาสนาได้อยู่ ให้ครบ 5,000 ปีก็มีแต่พวกเรานี่แหละ ได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนศาสนา ให้อยู่ไปได้
เจ้าภาพท่านใดที่จะไปร่วมก็มาร่วมได้
ก็ไปได้ไปด้วยกันได้ว่าปู่ไปจริงไหม
ไปทาง ช่องสงามไหมปู่
ไปทางช่องสงามว่าปู่ไปจริงไหมทำจริงไหมก็รอติดตามดู
ครับก็มาร่วมได้หรือไปไม่ได้ก็ไอ้ทีมงานเราเป็นสะพานบุญให้เนาะปู่เนาะ
เป็นสะพานบุญให้ อย่างเราตายไปเราก็เอาไปไม่ได้หรอก เรายังฝากไว้ในวัดในวา รุ่นต่อรุ่นชั่วลูกชั่วหลาน
ครับอันนี้ก็ฝาก FC ทุก ครับเดี๋ยวปู่เล่าความฝันนิดนึงนะทายให้
ฝันว่าขับรถชนกล้วย